มาครับคลิปนี้นะครับมาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับ Honda Civic เอฟ ซี นะครับเนาะ คันนี้นะครับ Honda คันนี้มาด้วยอาการน้ำมันเครื่องรั่ว หลังเครื่องนะครับมีอาการน้ำมันเครื่องรั่วซึมหลังเครื่องนะครับ คันนี้นะครับได้ตรวจสอบแล้วนะครับ O-ring VTEC มันรั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูของเสียกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะ นะครับอันนี้ครับคือของเสียนะครับ O-ring VTEC นะครับนี่ มันแข็งนะครับกรอบแตกหมดละนะครับหมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ เป็นโรคประจำตัวของ Honda นะครับทุกคันเป็นหมดนะครับ Honda Brio Jazz City Accord Civic ที่มี VTEC ครับรั่วทุกคันนะครับ เป็นทุกคันนะครับไม่ต้องสงสัย อยู่ที่อายุการใช้งานแล้วบางคัน ห้าหมื่น โลก็รั่วแล้วนะครับบางคันแสนก็รั่วบางคันสองแสนก็รั่วอันนี้บอกไม่ได้นะว่ากี่ปีมันถึงจะรั่วนะครับ บางคันเปลี่ยนไปปีก็รั่วบางคันเปลี่ยนไปปีก็ไม่รั่ว ทุกคันนะครับใส่ของแท้นะครับ Honda แท้หมดเลยนะครับ บางคันของแท้ก็รั่วนะก็ไม่เข้าใจกันมันเพราะอะไรนะครับคันนี้นะครับก็เดี๋ยวก็จัดการประกอบให้นะครับ อันนี้ก็ solenoid valve VTEC ผมก็ล้างทำความสะอาด ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสะอาด นะครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับนี่ O-ring VTEC ก็จะอยู่ในในนี้นะครับนี่แล้วก็เอาวางเข้าไปนะครับนี่ แนวนี้นะครับวางเข้าไปปุ๊บ นี่ พอดีถ่ายคนเดียวเนาะ คันนี้นะครับถ้าเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะที่ทำให้ O-ring VTEC มันไม่รั่วง่ายนะครับคือเอากาวประกอบเครื่องนะครับเนี่ย กาวประกอบเครื่องที่เป็นเทาๆที่ของศูนย์อย่างเงี้ยนะครับ ทาขอบนอกนี้นะครับ ทาขอบนอกนี้นะครับอย่ามาทาบน O-ring นะครับให้ทาขอบนอกนะครับ ถ้าทาบน O-ring กาวซิลิโคนพวกนี้มันจะปิ้นเข้าไปข้างในนะครับไปอุดตันนะครับให้ทาขอบนอกนะครับย้ำนะให้ทาขอบนอกเนาะ มันกันซึมนะครับ กันน้ำมันซึมนะครับทาขอบนอกนี้นะครับ กันซึมนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับบางคันก็ใส่ไป ถึงแม้ O-ring บางที O-ring มันเสื่อมสภาพนะครับแต่ว่ามันยังมีกาวที่ช่วยไม่ให้มันซึมนะครับก็ลดโอกาสซึมไปได้เยอะนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะล้างทำความสะอาดหลังเครื่องก่อนนะครับเอาน้ำมันเบนซินล้าง คราบต่างๆให้มันสะอาดแห้งเนาะแล้วก็ทากาวแล้วก็ประกอบคืนนะครับ เอฟ ซี รุ่นนี้ดีหน่อยนะครับมือมันยังล้วงได้นะครับมีช่องล้วงได้น็อตมีสามตัวนะครับหนึ่ง สอง สามประแจเบอร์สิบตัวเดียวก็ขันออกหมดละนะครับแต่ถ้าเป็น เอฟ ดี นะครับ เอฟ ดี ต้องรื้อแผงจิ้งหรีดออกนะครับมือล้วงไม่เข้าเลยครับมันแคบมากรุ่นนี้ยังดีหน่อยนะครับ งานคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปประกอบก่อนนะครับผมโอเคครับ